เพื่อน มีคนมาบอกว่า มี ไปดูสิว่ามีอะไรมั่ง <laughs> นี่แก จะบอกอะไรให้นะ แก ท่านคงรู้ถึงโทษของการทรยศนะท่านผู้บัญชาการ และจะไม่มีใครอยู่เหนือความยุติธรรม อะไรของแกเนี่ย พูดมากจริงๆ โอ้ เอาระเบิดไปกินซะ ไอ้แก จะกินได้เหรอครับ ไปกินครับ เปิดโล่เลย <laughs> แก นี่ดึงโล่เลย เฮ้ย โล่ฉันนะ จะพังอยู่แล้วเนี่ย อุ้ย <laughs> มาวัดกันมาล่ะว่าของใครแรงสุด ก็มาดิครับ ย่า เฮ้ย มันแรงสุดว่ะ สวยแล้ว ต้องใช้พลังเพิ่ม เฮ้ย ไปเลย ฉันจะแกวตุยซะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ฉันมาแล้ว ปุ้ย ชนเลย โอ้ย หน่อยแน่พวกแก ฉันจะเก็บให้เรียบเลย เก็บอะไร โดนระเบิดฉันไปซะ ก็มาดิครับ ยังไม่ตายอะครับพี่ นี่หลบได้อะฮะ นี่แน่ ถอดปืนมา เอามาหน้ากากฉันอะ เฮ้ย นี่ อะไร อะไร แกจะโดนแทง ยา อุ้ย ทำไมแรงมันเยอะจังวะเนี่ย ฮ่า แกตายไป หนีก่อนแล้วกัน สงสัยมันไม่อยากสู้กับเราแล้วแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะนั่นน่ะ เอ้ย นี่ เปิดโล่ นี่ ยิงเลย สงสัยมันไม่อยากสู้กับเราอีกแล้วอะสิ ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างหลัง ฮ่า ฉันเห็นนะ ฉันเห็นเลย <laughs> เฮ้ย นี่ ยิงพลังไปเลย เฮ้ย เฮ้ย แก ไม่รอดแน่ ก็มาดิครับ ยี่ เอาพลังไปกินซะ ฮ่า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  ไปเลย คิดว่าพลังจะจุดฉันได้เหรอ นี่ เอาไปกินซะ อี เอาพลังสีม่วงไป ฮ่าฮ่าฮ่า พลังสีม่วงนี่ฉันชอบมากเลยนะ เออ ทำไมมันหายไปเนี่ย เออ บังคับตัวไม่อยู่ ไม่ เอ้ย อย่าพี่ เอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฮ่า ตาย ตาย ฮ่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย บอกไปเลย นี่ โอ้ย เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย ฮ่า แกไม่รอดนี่ <laughs> โดนระเบิดกินสิการหนึ่งละกัน นี่อะไรกันครับ หยุดได้ที่ไหน แกต้องหยุดของฉันมากกว่า เออโอ้เจ็บจังเลย แกเก็บไปอีกตัวนึงละกัน เอ้ยใครยิงวะเนี่ย แอบฉันเอง ฮ่าฮ่าฮ่าโดนยิงไป เออมา ไปกันเถอะเพื่อนๆ ไป let's go ไป เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย อ้าว เจอกันอีกแล้วเหรอ นี่นะ นี่นะ ก็มาครับ เจอกันอีกแล้ว โดนลำแสงพิฆาตดวงตา เอ้ย ฉันหนีแล้ว นี่ โอ้ย อือหือ เหลี่ยมจริงๆ หนีมาก มันก็เหลี่ยมอยู่แล้วแหละ ฉันจะตามไป เหลี่ยม อันนี้คืออะไรเนี่ย เปลี่ยนก่อนละกันนะ อันนี้มันน่าใช้จริงๆเลย ฉันจะทำเพื่อคิริโตะนะทีวีแมน